สวัสดีค่ะ วันนี้สิพามาเที่ยวสวนผักบ้านแซ่บนัวนะคะ พี่น้องจ๋า อันนี้ผักสลัดแต่เพิ่งบงได้ 1 อาทิตย์นะคะ ติดง่ายค่ะ เห็นบ่ ถ้าเฮาเพาะใส่ถาดหลุมแล้วเฮามาปลูกนะ ผักเฮาสิบ่ชะลอการเจริญเติบโตเด้อค่ะ สิเฮ็ดให้ผักสดชื่นแล้วก็ใหญ่ขึ้นเลยค่ะ อันนี้บงเอา มีใบผักสลัดคอสสองต้นจ้า <laughs> แล้วก็ผักเลสโอ๊ก ก็จะมีกะหล่ำ กะหล่ำก็งามเป็นบางต้นเด้อค่ะ อันนี้ผักกาดหินใหญ่ เดี๋ยวสิพาไปเที่ยวสวนเศรษฐกิจพอเพียง พี่น้องเบิ่งผัก สวยมากเลย ผักเขียวปี ผักคะน้า พี่น้องเบิ่งต้นหอม หอมสวยมากเลยค่ะ อันนี้เอาดินโพน แก่ดินโพนมากับแม่มาปลูกด้วยค่ะ อันนี้เป็นหอมบัวเหลือง หอมบัวเหลือง อันนี้ก็จะหลกถิ่มแล้วด้วยค่ะ นี่ก็จะเป็นเบ้อผักสลัดนะคะ แล้วก็สตรอเบอรี่เริ่มติดแล้วจ้า แม่ปลูกหอม ผักกาดฮอก็เริ่มกินได้แล้วเด้อจ้าพี่น้องจ้า ผักกาดฮอ ต้นหอม หมอกลงหนามากเลยค่ะ ผักเขียวปี ผักเขียวปีหรือว่าผักกาด ผักกาดเขียวบ่เนาะ <laughs> หนูก็บ่ฮู้จัก แต่ว่าหนูเอิ้นผักกาดเขียวปลี คะน้า คะน้าเนี่ยไปแช่น้ำแข็งแซ่บๆ เด้อจ้ะ บรอกโคลี กะหล่ำดอก ผักสลัด เดี๋ยวสิใส่อัน มื้อนี้สิบังแดดให้เพิ่นอยู่พี่น้อง นี่ที่ตาบงมื้อหั้น พี่น้องจ๋า ที่เฮาเฮ็ดแบบอัน เฮาเอาใส่ถาดหลุมแล้วเฮาเอามาปลูกนะ ผักสลัดเฮาสิบ่ชะลอการเติบโตเด้อค่ะพี่น้อง เพิ่นก็สิสวยไว กวางตุ้งฮ่องเต้ก็พอบงเอาเด้อจ้าพี่น้องจ๋า แต่ว่าบ่มีหม่องบงเทื่อ อร่อยเด้นั่น
พ่อใหญ่มันสิไปกรุงเทพฯ มันมาไปเบิ่งบักสีดา บักเขีย บักเขียนี่หลายอันอยู่
ไปหดน้ำบ่
ไปเบิ่งน้ำ
พ่อใหญ่สิไปอยู่พุ้นเลาะ
ฮะ
สิไปอยู่พุ้นเลาะ บักกอกน้ำนั่นเด้ เอ้า บักสีดาต่อไปคือบ่มีไม้วะ บ่ นี่แม่ก็จะถอน ยาวๆ นี่เก็บบ่นะแม่ ได้ว่าแหนงแตกดีอยู่ดิแม่ ปลูกใหม่บ่ หอมมันบ่เป็นตา คุณแม่กำลังจะแปลงตรงนั้นให้ บรรยากาศดีมากๆ เลยค่ะ